ฟรีจัดฟรีโอนฟรีค่าดำเนินการนะครับพวกนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายตามหลังแล้วแล้วก็บริการสไลด์ส่งฟรีทั่วประเทศครับอันนี้ด้วยรถสไลด์ของเราเองนะ สวัสดีครับอยู่กับผมครับเซลเจี๊ยบนะครับผมอยู่ที่บางบ่อสมุทรปราการนะฮะและนี่ข้างๆผมครับเป็น Toyota Altis ครับตัว หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบเก้า นะฮะราคาครับพูดคุยกันที่ สี่แสนสี่หมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นครับได้สีดำแบบนี้เลยฮะแล้วในราคานี้ครับ สี่แสนสี่หมื่นแปดพัน บาทได้อะไรบ้างนะครับต้องบอกก่อนได้ประกันเครื่องเกียร์ครับสองปี สองหมื่น โลซ่อมศูนย์ครับของ Toyota นะครับรวมถึงครับฟรีจัดฟรีโอนฟรีค่าดำเนินการนะครับพวกนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายตามหลังแล้วแล้วก็บริการสไลด์ส่งฟรีทั่วประเทศครับอันนี้ด้วยรถสไลด์ของเราเองนะเรามีรถสไลด์ของเราเองก็จะส่งฟรีให้ทั่วประเทศเลยและที่สำคัญครับที่ต้องพูดทุกคลิปครับอันนี้ต้องพูดทุกคลิปคือในเรื่องของการรับประกันโครงสร้างครับหากตรวจเจอครับชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำน้ำท่วมไฟไหม้ตัดต่อตัวถังเลขเครื่องไม่ตรงหรือว่ากอไม้นะฮะเคสพวกนี้เรารับซื้อคืนหมดนะเพื่อความสบายใจของลูกค้านะครับเพราะว่าบางทีไม่ได้มาเห็นรถเองเนาะนะฮะตัวรถอ่ะค่อนข้างเรียบร้อยนะพร้อมใช้งานเลยไฟนุ่งไฟหน้าอะไรเรียบร้อยหมดแล้วล้อเป็นล้อ two-tone นะครับผมคันนี้เลขไมล์อยู่แสนต้นๆนะครับอยู่ประมาณแสนสองนะได้เป็น push start แล้วนะครับเกียร์ออโต้เบาะสีเบจนะครับอันนี้รถพร้อมใช้งานเดี๋ยวลองดูโครงสร้างนิดนึงนะโครงสร้างครับเม็ดอาร์คเรียงสวยนะครับผมอันนี้ไม่ต้องดึงเยอะฮะขี้เกียจเก็บนะครับด้านหลังครับตัวเบาะนี่เลยเรียบร้อยเลยไม่มีขาดไม่มีย่นเลยนะค่อนข้างเรียบร้อยสมบูรณ์เลยตัวเบาะดูดีเลยเดี๋ยวดูฝาท้ายกันสักนิดนึงนะครับผมด้านหลังครับฝาท้ายเดิมหมดครับหัวนุ่งหัวน็อตนะภายในสะอาดเรียบร้อยพร้อมใช้งานบอกเลยใครที่หารถใช้งานอยู่ครับ Toyota Altis ครับตัว หนึ่งจุดหก จี ครับปี สองพันสิบเก้า นะฮะตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่น่าสนใจอ่ะเดี๋ยวดูห้องเครื่องต่อในส่วนของห้องเครื่องครับอันนี้ต้องดูเลยนะฮะเพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะว่าเป็นแบบไหนเดี๋ยวดูพร้อมกันภาพรวมเนี่ยเรียบร้อยเลยที่มันเงาเงานี่ไม่ใช่ว่ามาทำสีนะมันเปิดคราบน้ำมันที่เขาเช็ดไว้สีด้านเดิมสวยนะครับอันนี้หัวน็อตเบ้าโช้คอะไรพวกนี้ดูดีรอย mark มีให้เห็นหลายจุดเลยนะฮะเนี่ยถือว่าน่าใช้นะสติกเกอร์อะไรต่างๆมีมาครบหมดแล้วมาทบทวนให้ฟังอีกครั้งหนึ่งครับราคาอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นแปดพัน บาทครับผมตรงนี้ฟรีจัดฟรีโอนฟรีค่าดำเนินการครับย้ำเลยฮะตรงนี้ฟรีหมดเลยแล้วก็ที่สำคัญครับหากซื้อขายกับเราเนี่ยถ้าต้องการล็อกรถนะโอนโอนจองอะไรเงี้ยของเราจะเข้าบัญชีบริษัทเท่านั้นนะฮะนี่ฝากไว้เลยนะฮะจะไม่เข้าบัญชีส่วนตัวของเซลล์นะครับผมเพื่อความปลอดภัยนะโอเคก็พูดคุยกันประมาณนี้ใครสนใจก็ทักเข้ามาสำหรับคันต่อไปเนี่ยจะเป็นรถรุ่นไหนคันไหนเนี่ยเดี๋ยวว่ามาพูดคุยกันอีกทีนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับก็ประมาณนี้แล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ